โอเค เปิดคลิปแบบนี้มาทุกคนอาจจะตกใจไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีว่า จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการถ่ายคลิปแบบ easy mode การถ่ายคลิปแบบ easy mode เนี่ยต้องบอกว่า ไปเจอมาจากใน YouTube ครับช่องพี่ฟ้าใส พี่ฟ้าใสฟิตจังชันเนาะคือการถ่ายคลิปแบบ easy mode คืออะไรนะครับ ก็คือถ้าให้สรุปง่ายๆครับ การถ่ายคลิปแบบ easy mode อ่ะมันคือการถ่ายคลิปแบบ ง่ายๆ ไม่ตัดต่อ ถ่ายยังไงลงนั้นเลย นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคยดูช่องพี่ฟ้าใสเนี่ย พี่ฟ้าใสเขาจะทำคลิปที่พูดถึง เรื่องการทำ content creator เรื่องของการเกษตร หรือว่าเรื่องของ contentmarketing แล้วทุกคลิปที่เขาลงอ่ะเป็นคลิปที่ ไม่ตัดต่อเลย คือ ถ่ายยังไงลงอย่างนั้นเลย แล้วก็อาจจะมีแบบ ทำปกนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยพี่ฟ้าใสเขาบอกว่าเป็น easy mode ซึ่งเราก็เลยอยากมาลองทำดูบ้างนะครับ มาทดลองการทำ easy mode ดูบ้าง แล้วก็อาจจะ ลองวิเคราะห์ต่อว่าไอ้ easy mode ที่ว่ามัน เรียกว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ เพราะว่า จากที่เคยคุยกับเพื่อนๆมา ก็มีเพื่อนๆที่เขาอยากเข้ากระโดดเข้ามาในโลกของ CONTENT หรือว่าโลกของครีเอเตอร์แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากทำคือไม่ค่อยชอบการตัดต่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเออไอโหมดเนี้ยมันอาจจะตอบโจทย์เขาก็ได้นะครับ ซึ่ง ไอ easy mode อะเท่าที่เคยดูอะครับ มันก็จะมีบางช่องที่ เขาทำ easy mode มาก่อนหน้านั้น มันจะมีอย่างคลิปหนึ่งของช่องเฟสเฟ่ที่ เป็นคลิปสุดท้ายของช่องเฟสเฟ่ EP 9 ก็คือ ถ่ายยังไงแล้วเขาก็ลงอย่างนั้นเลย ไม่ตัดต่อเลย อาจจะมีแค่เซ็นเซอร์นิดหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง easy mode เหมือนกัน ซึ่งการถ่าย easy mode อ่ะข้อดีของมันคือมันลดเวลาการทำงานในความรู้สึกผมนะ ก็คือแบบ เราถ่ายยังไงมาเราก็ลงอย่างนั้นเลย โดยที่เรา คนดูก็จะได้เห็นว่า เนื้อหาที่เขาได้จากคลิปคลิปนั้นอ่ะมันเป็นยังไง มันจะค่อนข้างออร์แกนิก ก็คือแบบ ความที่ถ่ายยังไงมาลงอย่างนั้นเลยอ่ะ สิ่งที่เขาจะได้จากคลิปนั้นอ่ะมันจะ real และจริงมาก เออซึ่งมันก็จะทำให้ ความน่าเชื่อถือของช่องนั้นมีสูงขึ้น แล้วก็ข้อดีของมัน อันนั้นน่าเป็นข้อดีหลักเลยก็คือมันตัดต่อง่าย มัน เรียกว่าไงอ่ะ มันทำงานได้เร็วขึ้น ข้ามการตัดต่อไปได้เลยอะไรเงี้ยครับ ถัดมาก็คือ มันเป็นข้อดีสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ ก็คือแบบใครที่อยากเริ่มต้นเนี่ย แล้วไม่รู้จะถ่ายยังไงเนี่ย Easy Mode ก็เป็นทางเลือกเช่นกัน เพราะว่ามันทำให้คุณไม่ต้องแบบคิดเยอะเวลาจะถ่าย คุณถ่ายอะไรลงไปเลยนะครับ บางคนทำ vlog ก็ทำ vlog แบบไม่ตัดต่อเลย ถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้น มันก็จะทำให้คลิปมีความน่าสนใจมากขึ้นในมุมมองผมเนาะ แต่ถ้าลองมาวิเคราะห์ข้อเสียเนี่ย ผมก็จะเห็นข้อเสียอยู่พอสมควร อย่างแรกคือ เนี่ยเห็นปะนี่คือธรรมชาติของ Easy Mode ก็คือ ถ้าติดขัด หรืออะไรเงี้ย หรือเกิด dead air ระหว่างที่ถ่ายคลิปอ่ะ มันก็จะต้องอยู่ในคลิปนั้น มันก็ต้องยอมรับว่าไอ การติดขัดการพูดหรือการพูดแบบ เว้นจังหวะที่เรากำลังคิดอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้เสมอ ซึ่งมันก็อาจจะอยู่ในคลิปคลิปนั้นด้วย แล้วก็ข้อเสียถัดมาที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะ เกิดขึ้นก็คือ ในเรื่องของมุมภาพเนาะ มันอาจจะได้มุมภาพที่ ขยับกล้องค่อนข้างเร็ว แบบเร็ววนไปวนมาอะไรเงี้ย มันเลยอาจจะทำให้ได้มุมภาพที่แบบบางมุมที่เราอาจจะไม่อยากได้ ซึ่งเวลาเราถ่ายคลิปมาบางมุมที่เราไม่อยากได้เราก็อาจจะตัดทิ้งไป แต่ว่า บางทีเราก็ต้อง ใส่มันไว้ เพราะว่ามันเป็น easy mode เนาะ แล้วก็ นึกก่อนว่ามีข้อเสียอะไรอีกในการทำ easy mode การทำ easy mode บางทีมันเหมือนแบบมันต้องนึกให้ออกว่าไอ CONTENT ที่เราจะพูดอะมันคืออะไร อาจจะต้องมีโน้ตใส่โทรศัพท์ไว้ แล้วก็มานั่งดูว่า เอ้ย เราจะพูดเรื่องอะไรต่อ อีกอย่างหนึ่งคือ easy mode อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ ไม่ได้ มี CONTENT อยู่ในหัว หรือไม่ได้โน้ต CONTENT เอาไว้ว่าเราจะพูดเรื่องอะไร ฉะนั้นมันอาจจะเสี่ยงต่อการแบบ พูดไปเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีประเด็นอยู่ในหัวเลยว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอาจจะพูดแล้วพูดไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้มีประเด็นในคลิปนั้นเลยก็ได้ เช่น เปิดคลิปมาอาจจะพูดเรื่อง easy mode แต่พอเราเจอเพื่อนเดินผ่าน เรากลายเป็นคุยเรื่องเพื่อน แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้คลิปคลิปนั้นอ่ะ มันมี CONTENT ที่คลุมเครือ อันนี้ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งซึ่ง ถ้าใครอยากลองทำ easy mode ต้องมีCONTENT ไว้ก่อนว่าเราจะมาพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ย โดยพี่ฟ้าใสเวลาเขาพูดในคลิปเขาอะ easy mode อะเขาก็จะเหมือนแบบโน้ตเอาไว้ก่อนว่า เขาจะพูด topic อะไร มี bullet อะไรบ้าง แล้วเขาก็มาพูดให้ฟัง ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยผมก็เลยมาลองทำ easy mode ดูบ้างว่าเออมันยากจริงไหม ซึ่งจริงๆตั้งใจมาพูดเรื่องว่าการทำ easy mode เป็นยังไงเนาะ ซึ่งวันนี้ที่ผมถ่ายก็คือวันที่มาถ่ายรูปหมู่นี่แหละมาถ่ายคลิปแล้วก็มาเจอ รุ่นน้องเมื่อกี้ก็เจอรุ่นพี่ด้วย ซึ่ง เดี๋ยวเราก็คงไปหาคนนู้นคนนี้แล้วขอถ่ายคลิปด้วย วันนี้ก็น่าจะได้ CONTENT กันระนาวเลย ก็จริงๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้มาเล่าให้ฟังครับว่า Easy Mode มันเป็นยังไง เพราะว่าบางคนอยากทำ CONTENT บางคนอยากทำคลิปแต่ ติดเรื่องขี้เกียจตัดต่อ Easy Mode ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ทำให้คุณได้ทำ CONTENT ทำให้คุณได้ทำคลิป โดยที่คุณจะข้ามการตัดต่อไปเลยก็ได้ ก็ลองดูครับ อันนี้ลองพิจารณาดูเนาะเดี๋ยวผมขอตัวไป หารุ่นน้องแล้วก็ไปเจอคนที่แบบนัดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไปก่อน บ๊ายบาย